พี่น้องมาเบิ่งหน่อไม้นำกัน ไอ้สีดาเลิกงานได้หน่อไม้มาให้พี่น้องมาเบิ่งแน่ละจะแม่นโพดแม่นโพ
คุกมาพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไอ้สีดา
Bambus mitgebracht.
ไอ้สีดาไปเฮ็ดงานมาเบิ่งแหน่พี่น้อง ไปทำงานเลิกงานมาแล้วเข็นอิหยังไม่ก่อย Wo hast du denn? Beim Freund?
Ja.
Bei Kollegen? Boah. Ich komme mit nächste Wochenende, ja? เนี่ยพี่น้องหน่อไม้ หน่อไม้สดๆหน่อไม้งามๆพี่น้องเลย เบิ่งเนี่ยล่ะนี่ กันไปหามา
Deine Dinger sind schon alle weg.
งามคักบ่ยุ่งจอพี่น้องเลยสีดาไปหายาฉีดยุงมา มันปอกบ่ได้กิบมาเอาเฟอร์มิช ปอกหน่อไม้บ่ได้พี่น้องมีแต่ยุง
Jetzt.
พี่น้องเบิ่งแน่หน่อไม้ใหม่ๆสดๆหาหน่อไม้มาปอกหน่อไม้นำกันพี่น้อง โอ้ยหน่อไม้ หน่อไม้ฝรั่งหน่อไม้บ่ขมเด้อหน่อไม้บ่มีค่าย หาหน่อไม้มาใหม่ๆยุ่งกระจอพี่น้อง หามัดข้อไว้กะบ่ยั่งพี่น้องยุ่งเขายุ่งจอ เบิ่งแน่พี่น้องหน่อไม้ ปอกแล้วได้สองถังบักใหญ่ สองถังนี่ยังบ่ทันหมดเด้อพี่น้องเด้อ อันสิเอาลวกพี่น้อง มาลวก ลวกบ่ดนดอกอย่างดนก็บ่เกิน15นาทีพี่น้องพลิกไปพลิกมา เพราะว่าหน่อไม้มันบ่ขม ลวกจัก10นาที15นาที อัน เก็บไว้ถ้ากินนานๆพี่น้อง ลวกแล้วอันต้มน้ำลวกแล้วก็ไปล้างน้ำเย็นอีก เอาไปผ่านน้ำเย็นอีกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อให้มันเย็น เย็นแล้วก็ไปแพ็คใส่ถุงเอาเข้าช่องฟรีซไว้พี่น้อง ได้กินเป็นปีขวบปี ฮอดปีหน้าหน่อไม้ใหม่ออกมา ก็ยังกินก็ยังแซ่บอยู่ ผู้ลางคนเพิ่นว่า หน่อไม้แช่แข็งมันบ่แซ่บมันเป็นเส้นเวลาออกมากินมันเป็นเส้น อันสิบอกเด้อพี่น้องเด้อ พวกเจ้าเอาหน่อไม้ออกมากินหน่อไม้แช่แข็งสิสุกหรือสิดิบก็ช่าง ให้เจ้าต้มน้ำร้อนต้มน้ำร้อนๆแล้วเอาหน่อไม้ลงลวก พอมันละลายก็เอาขึ้นเจ้าอย่าไปละลายหน่อไม้ไว้ถ้าละลายหน่อไม้ไว้ มันสิเป็นเส้นพี่น้อง ผู้ลางคนเพิ่นว่าหน่อไม้แช่แข็งเอาออกมาละลายไว้เนาะ ละลายไว้ให้มันน้ำแข็งละลายจั่งเอาไปลวกมันเป็นเส้นมันบ่แซ่บ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้าเดี๋ยวจั่งเบิ่งอีกคลิปหน้าหวัดดีจ้า